แดเนียล รีดสมิธหรือที่รู้จักกันในชื่อดีเจเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นลูกของลิซ่าและแดเนียลดีเจเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย โดยเฉพาะในงานช่างไม้เมื่ออายุ ยี่สิบเก้า ปี เขาอาศัยอยู่ในเมืองซัมเมอร์วิลล์รัฐเซาท์แคโรไลนา และเป็นพ่อที่ทุ่มเทให้กับลูกชายตัวน้อยของเขาแต่โชคร้ายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสิบแปด เกิดโศกนาฏกรรมอันน่าสยดสยองดีเจถูกพบเสียชีวิตบนรางรถไฟที่ร้างใกล้เมืองริดวิลล์รัฐเซาท์แคโรไลนาลิซ่าแม่ของเขาได้ยินข่าวนี้ผ่านวิทยุตำรวจแม้จะไม่ได้ระบุชื่อในวิทยุ แต่เธอรู้สึกทันทีว่าต้องเป็นดีเจเอริกเมเลนเดสพ่อเลี้ยงของดีเจซึ่งเป็นนักสืบที่มีประสบการณ์ในสำนักงานอัยการท้องถิ่นพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม แต่ดูเหมือนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเงียบขาดข้อมูลนั้นก็สืบตัดสินอย่างรวดเร็วว่าเป็นอุบัติเหตุ โดยบอกว่าเขาคงเดินเตร่อยู่บนรางรถไฟ และถูกรถไฟชนทฤษฎีนี้ดูสมเหตุสมผลจนกระทั่งเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม เมื่อครอบครัวได้รับการยืนยันจากนักพยาธิวิทยาอีกว่าการตายของดีเจเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมมีการระบุว่าเขาน่าจะถูกยานพาหนะชนที่อื่นก่อนถูกนำมาทิ้งไว้บนรางรถไฟ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ลิซ่าเอริกและทนายความจากโคลัมเบียชื่อทักเกอร์เพลเยอร์ยื่นฟ้องคดีการเสียชีวิตโดยมิชอบในนามของครอบครัวดีเจคดีนี้กล่าวหาว่าดีเจถูกทำร้ายในงานปาร์ตี้หลังจากหนีออกจากบ้านเขาถูกไล่ล่าและถูกยานพาหนะที่ขับหรือมีผู้โดยสารคือไมเคิลบันซีเนียเทรนตันฮอปแบรนดอนเรโนนและคอรีดันชนโดยเจตนาหลังจากการตายของดีเจมีผู้อื่นรวมถึงซัฟคริลและไมเคิลอารานาหรือที่รู้จักในชื่อไมเคิลมัคเคนฟัสถูกกล่าวหาว่าช่วยย้ายร่างของเขาและทิ้งไว้บนรางเพื่อปกปิดอาชญากรรม บุคคลนิรนามสามคนที่ระบุเป็นจอห์นโดก็ถูกกล่าวหาว่าให้การเท็จต่อตำรวจอ้างว่าดีเจแค่ตัดสินใจเดินกลับบ้านแม้จะมีหลักฐานเพิ่มขึ้นสำนักงานในอำเภอโดเชสเตอร์และหน่วยบังคับใช้กฎหมายแห่งรัฐเซาท์แคโรไลนาหรือสเลตปฏิเสธที่จะเปิดคดีใหม่หรือดำเนินการสืบสวนต่อแม้แต่พ่อเลี้ยงของดีเจที่มีประสบการณ์สืบสวนหลายทศวรรษก็เสนอตัวช่วยแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าคดีนี้ถูกมอบให้กับนักสืบที่ไม่มีประสบการณ์การสืบสวนคดีฆาตกรรมนี้มีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นพยานสำคัญไม่เคยถูกสอบปากคำและไม่มีการตรวจสอบประวัติของดีเจในช่วงเวลาก่อนหน้าสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการยังคงเป็นอุบัติเหตุแต่คนที่ทบทวนคดีนี้รู้ดีกว่าว่าดีเจไม่ได้แค่เดินไปบนรางรถไฟเขาถูกทำร้ายถูกฆ่าและถูกทิ้งไว้บนรางโดยเป็นส่วนหนึ่งของการปกปิดที่คำนวณไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสิบแปด และจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา ครอบครัวดาดีนการฆ่าล้างครอนออนที่เต็มไปด้วยความลึกลับรัสเซลคีธดาดีนและภรรยารูบีอีเลนเป็นคู่รักที่ใครๆก็ต้องชื่นชมพวกเขารักกันมากเลี้ยงลูกชายตัวน้อยปีเตอร์และกำลังรอคอยลูกคนต่อไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก พวกเขาย้ายไปที่เมืองไอนารัฐอิลลินอยส์หวังว่าจะได้ชีวิตที่เรียบง่ายและปลอดภัยพวกเขาซื้อรถบ้านขนาดเล็กและปรับตัวได้อย่างรวดเร็วคีธทำงานที่โรงงานบำบัดน้ำท้องถิ่นและอีเลนทำงานที่ร้านขายเครื่องใช้สำนักงานพวกเขาเป็นสมาชิกคริสตจักรเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านเป็นคนขยันทำงานที่พยายามสร้างชีวิต แต่เมื่อถึงปลาย หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชีวิตสงบที่พวกเขาตามหาเริ่มรู้สึกเหมือนความหวังที่หลอกลวงอาชญากรรมในเจฟเฟอร์สันเคาน์ตี้เริ่มเพิ่มขึ้นใน สอง ปีมีคดีฆาตกรรมถึง สิบห้า คดี และคีธเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเขาเคยปฏิเสธผู้หญิงคนหนึ่งที่มาขอใช้โทรศัพท์ที่บ้านในคืนหนึ่งพวกเขาได้ลงโฆษณาขายรถบ้าน และวางแผนจะย้ายออกไปแล้ววันที่ สิบแปด พฤศจิกายนก็มาถึงเช้าวันนั้นคีธไม่ไปทำงาน และไม่ได้โทรแจ้ง ซึ่งไม่เหมือนนิสัยเขาเลยหัวหน้างานพยายามโทรไปที่บ้าน แต่ไม่มีคนรับจึงติดต่อพ่อแม่ของคีธแต่พวกเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรค่ำวันนั้น พ่อของคีธดอนขับรถไปที่ไอนาเพื่อพบกับตำรวจและตรวจสอบครอบครัวเมื่อพวกเขาเข้าไปในรถบ้านไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่เตรียมใจไว้สำหรับสิ่งที่กำลังจะเห็นอีเลนลูกชายตัวน้อย และทารกแรกเกิดที่พวกเขาคาดหวังชื่อเคซี่อีเลนถูกมัดด้วยเทปกาว และถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายด้วยไม้ตีเบสบอลไม้ที่คีธเคยให้เป็นของขวัญวันเกิดแก่ปีเตอร์การถูกทำร้ายทำให้อีเลนคลอดลูกในระหว่างความสยดสยองนั้น และฆาตกรก็ฆ่าทารกนั้นด้วยแล้วราวกับว่าความรุนแรงยังไม่น่าสยดสยองพอฆาตกรยังทำความสะอาดสถานที่ จัดวางร่างทั้งสามคนไว้บนเตียงเหมือนกำลังกล่อมให้หลับไม่มีร่องรอยการงัดแงะไม่มีอะไรถูกขโมยเครื่องประดับเงินอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างยังอยู่ครบและคีธเขาหายไปรถยนต์พลีมัทสีแดงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ของเขาก็หายไปด้วยตอนแรกตำรวจกลัวสิ่งเลวร้ายที่สุดว่าคีธอาจเป็นคนทำตำรวจติดอาวุธถึงกลับไปที่บ้านแม่ของเขาแต่ทฤษฎีนั้นอยู่ได้ไม่นานวันต่อมากลุ่มนักล่าสัตว์รอยของคีธในทุ่งนาเพียงหนึ่งไมล์จากรถบ้านเคถูกยิงสามครั้งและถูกทำลายร่างกายและรถของเขาถูกจอดอยู่นอกสถานีตำรวจในเบนตันห่าง สิบเอ็ด ไมล์จากรถบ้าน มีเลือดเปื้อนภายในรถการตรวจพิสูจน์ในภายหลังพบว่าทั้งสี่คนในครัวดาดีนเสียชีวิตภายในไม่กี่ชั่วโมงไม่มีการปล้นอีเลนไม่ถูกข่มขืนฆาตกรใช้เวลากับเหยื่อทำความสะอาดที่เกิดเหตุจัดวางร่างกายมันน่ารณลึกและไร้เหตุผลตำรวจทำงานหนักสอบปากคำคนกว่า หนึ่งร้อย คนเพื่อนร่วมงานที่คีธเคยทะเลาะด้วยถูกเคลียร์พบ กัญชาเล็กน้อยในรถบ้านแต่ตำรวจไม่คิดว่ามันสำคัญอาจถึงเป็นของฆาตกรทิ้งไว้แต่คดีนี้ก็เย็นชาในโจแอนแม่ของคีธสู้สุดใจเพื่อให้เรื่องนี้อยู่ในความสนใจเธอรวบรวมลายเซ็นหลายพันและพยายามนำคดีไปออกในรายการโอปราห์วินฟรีแต่โปรดิวเซอร์บอกว่ามันโหดร้ายเกินไปแม้แต่ America's Most Wanted ก็ปฏิเสธในตอนแรกก่อนจะออกอากาศในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรแล้วในปี สองพัน คดีนี้กลับมาเมื่อฆาตกรต่อเนื่องชื่อทอมมี่ลินเซลซึ่งอยู่ในแดนประหารที่เท็กซัสเริ่มสารภาพว่าฆ่าคนทั่วประเทศหนึ่งในนั้นคือครอบครัวดาดีน เขาเล่าเรื่องหลายเวอร์ชันว่าเจอคีธที่ปั๊มน้ำมันสถานีรถบรรทุกหรือร้านปูนในบางครั้งบอกว่าคีธชวนเขาไปกินข้าวเย็นและเสนอเรื่องสามเศร้าหรือบางครั้งบอกว่าเขาเห็นป้ายขายรถบ้านและฉวยโอกาสแต่ไม่มีอะไรสอดคล้องกันเซลเป็นคนที่ยอมรับผิดในคดีที่เขาไม่ได้ทำโจแอนอยากเชื่อเขาในตอนแรกเพราะเธอต้องการปิดบัญชีแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเลิกเชื่อเขาเมื่อเขาได้รับโทษประหารในปี สองพันสิบสี่ นักสืบส่วนใหญ่ก็ตัดเขาออกไปพวกเขาเชื่อว่าเขาก่อคดีฆาตกรรมบางทีแต่ไม่ใช่คดีนี้แล้วครอบครัวอะไรขึ้นกับครัวดาดีนไม่มีใครรู้ ความรุนแรงดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ไม่มีใครมีปัญหากับคีธหรืออีเลนบางคนคิดว่าอาจเป็นคนเร่ร่อนหรือคนที่หมกมุ่นกับครอบครัวนี้บางคนเชื่อว่าอาจมีคนมากกว่าหนึ่งคนเกี่ยวข้องเพราะคีธถูกฆ่าที่อื่นสิ่งที่ติดอยู่ในใจคือระดับความโหดร้ายและความเยือกเย็นของฆาตกรมันไม่เร่งรีบไม่โกลาหลแต่เย็นชาและตั้งใจครอบครัวดาดีนถูกฆ่าอย่างโหดร้ายเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และหลังจากเกือบ สี่สิบ ปีเราไม่มีคำตอบว่าทำไม คิมเบอร์ลีแอนลูคัส หญิงตั้งครรภ์ถูกฆ่าอย่างโหดร้ายในแฮลิแฟกคิมเบอร์ลีแอนลูคัสเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เติบโตในแฮลิแฟกโนวาสโกเทีย เธอมาจากครอบครัวที่ดีเรียนเก่ง และเคยเต็มไปด้วยความหวังเธอรักกีฬาฝันอยากเป็นนางแบบแฟชั่น และถูกจดจำว่าเป็นหญิงสาวที่สดใส และมีพลังแต่ชีวิตของเธอกลับพลิกผันคิมเบอร์ติดยาเสพติดโคนและการติดยานี้พาเธอเข้าสู่ชีวิตการค้าประเวณีและอาชญากรรมเล็กน้อยช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คิมเบอร์วัย ยี่สิบห้า ปีตั้งครรภ์เจ็ดเดือน และพยายามหาทางกลับสู่เสถียรภาพ เธอบอกเพื่อนว่าเธอต้องการเลิกชีวิตบนท้องถนนและเริ่มต้นใหม่โชคร้ายเธอไม่มีโอกาสนั้นในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คิมเบอร์ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายใกล้ถนนนอร์ทและเมนแลนด์ในแฮลิแฟกระหว่าง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามนาฬิกาสามสิบนาที สามนาฬิกาสามสิบนาทีเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเมื่อ แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีตำรวจได้รับแจ้งที่ด้านหลังอาคารเลขที่ ห้าเจ็ดแปดสาม ถนนนอร์ทพวกเขาพบร่างของคิมในตรอกด้านหลังเธอถูกแทงจนเสียชีวิตคดีนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีที่รบกวนจิตใจที่สุดในแฮลิแฟกและสร้างความหวาดกลัวในชุมชนโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายเดียวกับคิม เธอไม่ใช่แค่หญิงสาวที่ติดอยู่ในชีวิตอันตรายเธอเป็นแม่ที่กำลังจะเป็นที่พยายามเปลี่ยนอนาคตแต่สื่อส่วนมากมุ่งเน้นไปที่ประวัติอาชญากรรมของเธอมากกว่าความเป็นมนุษย์ความฝันความสำเร็จในอดีตและผู้คนเกือบ สามร้อย คนที่มาร่วมงานศพของเธอที่โบสถ์แบปติสต์ในถนนที่ตอนนี้ชื่อเป็นนอราเบอร์นาร์ดถูกมองข้ามมีสัญญาณเตือนก่อนการตายของเธอตามที่ป้าของเธอชื่อทูนิฟลินบอกคิมเบอร์ได้รับคำเตือนว่ามีผู้ชายสามคนกำลังตามหาเธอและตั้งใจจะทำร้ายเธอ การฆ่าของอาเธอในภายหลังถูกสงสัยว่าเชื่อมโยงกับการฆ่าผู้ค้ากับฆ่าผู้ค้าประเวณีอีกคนชื่อเบรนดาเวซึ่งถูกพบเสียชีวิตในดาร์ตเมาท์ในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในปี สองพัน ปีหลังการฆาตกรรมตำรวจแฮลิแฟกเผยว่ามีทั้งโปรไฟล์ ดี เอ็น เอ และผู้ต้องสงสัยแต่ทั้งสองไม่ตรงกันปีเดียวกันนั้นพวกเขาสอบปากคำฆาตกรต่อเนื่องชื่อไมเคิลเวนแมกเกรซึ่งอ้างว่าได้ฆ่าคน สิบหก คนทั่วแคนาดาและสหรัฐรวมถึงผู้ค้าประเวณีในแฮลิแฟกแต่เขาไม่จำชื่อหรือวันที่ได้และไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงกับคิม คดีนี้ถูกเพิ่มในโครงการรางวัลสำหรับคดีใหญ่ที่ยังไม่คลายของโนวาสโกเทียซึ่งเสนอรางวัลสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุมและการตัดสินคิมเบอร์ลูคัสถูกฆ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า คดีของเธอยังคงเป็นปริศนา เมลิซาแอนทรัมปีแม่ที่หายตัวหลังจากไปพบแฟนที่ใช้ความรุนแรงเมลิซาแอนทรัมปีเกิดวันที่ สิบสาม ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมื่ออายุ สามสิบเจ็ด ปีเธอเป็นแม่ที่ทุ่มเทให้กับลูกสามคนที่เป็นโลกทั้งใบของเธอ เธออาศัยอยู่ในโมนานารัฐวิสคอนซินและพยายามสร้างชีวิตใหม่แต่ในคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สอง พันยี่สิบเอ็ด เมลซ่าหายตัวไปอย่างไร้รอยในคืนวันอังคารนั้นเมลิซาออกจากงานในมอนโรรัฐวิสคอนซินประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและเดินทางประมาณ สี่สิบ ไมล์ด้วยรถเช่าไปที่แชนนอนรัฐอิลลินอยส์ปลายทางคือบ้านของแฟนหนุ่มวัย สามสิบห้า ปีชื่อเดเรก แฮมเมอร์ เธอถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่บ้านของแม่ของเดเรกในแชนนอนมีพยานเห็นเธออยู่ที่นั่นในคืนนั้นตามที่พี่สาวของเมลิซาบอกเดเรกและเมลิซาออกไปด้วยกันประมาณเที่ยงคืนหรือหลังจากนั้นเล็กน้อยแต่เดเรกกลับมาคนเดียวระหว่าง สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเมลิซาไม่ถูกพบหรือได้ยินข่าวคราวอีกเลยการหายตัวไปอย่างกระทันหันของเธอสร้างความตื่นตระหนกเกือบจะทันทีเมื่อเมลิซาไม่มาทำงานในเช้าวันถัดมาครอบครัวของเธอแจ้งความคนหายหนึ่งกว่าสัปดาห์ต่อมาในวันที่ เก้า พฤศจิกายนรถเช่าของ ถูกพบถูกทิ้งไว้ที่สี่แยกถนนเวสต์เพนซิตี้และเซาโบนตันในชนบทฟรีพอร์ตรัฐอิลลินอยส์ห่างจากจุดที่เธอถูกเห็นครั้งสุดท้ายประมาณ สิบหก ไมล์รถอยู่ในสภาพใช้งานได้ภายในมีโทรศัพท์กุญแจกระเป๋าเงินและของใช้ส่วนตัวอื่นๆตำรวจเชื่อว่าตำแหน่งของรถอาจถูกเลือกเพื่อหลอกล่อวงการสืบสวนในวันและสัปดาห์ต่อมารูปแบบการถูกทำร้ายอย่างน่ากลัวเริ่มปรากฏเมลิซาเคยเล่าให้เพื่อนสนิทว่าเธอกลัวเดเรกและลังเลที่จะไปหาเขาในคืนนั้นเพียงหนึ่งเดือนก่อนหน้าลูกชายตัวน้อยของเต้าบอกครูว่าเดเรกตีแม่ของและเคย และในช่วงเวลาเดียวกันเดเรกถูกจับในกรีนเคาน์ตี้รัฐวิสคอนซินข้อหาความรุนแรงในครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับเมลิซาทั้งเมลิซากับซานและเดเรกถูกจับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากการค้นหาด้วยหมายค้นโดยสำนักงานนายอำเภอกรีนหน่วยปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานอื่นๆการค้นพบนำไปสู่การยึดยาเสพติดและอาวุธปืนทั้งสองถูกตั้งข้อหาหลายกระทงเดเรกเผชิญข้อหาความประพฤติไม่เรียบร้อยการทำร้ายร่างกายการละเลยเด็กการครอบครองยาเสพติดและการเป็นอาชญากรครอบครองอาวุธเมลิซาถูกตั้งข้อหาการละเลยเด็กการครอบครองกัญชา และครอบครองอุปกรณ์ยาเสพติดเธอได้รับการปล่อยตัวเพื่อรอการขึ้นศาลซึ่งกำหนดไว้วันหลังจากเธอหายตัวไปบันทึกจากระบบศาลวินิจฉัยของวิสคอนซินแสดงว่าเมลิชามีการปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด และทนายความสาธารณะได้รับการแต่งตั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมวันรุ่งขึ้นหลังจากเธอหายไปบางคนคาดว่าเวลาเกี่ยวข้อองอาจว่าเมลิซาอาจหนีเพื่อเลี่ยงการดำเนินคดีแต่ครอบครัวของเธอปฏิเสธอย่างหนักแน่นชี้ว่าเธอกำลังให้ความร่วมมือกับตำรวจและรู้สึกถึงอันตรายจากเดเรกประวัติอาชญากรรมของเขาเพิ่มความสงสัยในปี สองพันสิบห้า เขาได้รับทัณฑ์บนจากเรือนจำไฮเดเซอร์สเตทในเนวาดาหลังจากถูกตัดสินในข้อหาทำร้ายโดยการบีบคอและครอบครองวัตถุระเบิดเขายังถูกตั้งข้อหาลักพาตัวการละเมิดอาวุธปืนในอิลลินอยส์และความรุนแรงในครอบครัวแม้จะมีข้อกล่าวร้ายแรงและประวัติรุนแรงเดเรกไม่เคยถูกตั้งชื่อเป็นผู้ต้องสงสัยหรือบุคคลที่น่าสนใจในคดีการหายตัวไปของเมลิซาในปี สองพันยี่สิบสาม แฮมเมอร์ถูกตัดสินจำคุก ห้า ปีในข้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องจากคดีความรุนแรงในครอบครัวและยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับเมลิซาระหว่างการตัดสินเดเลนาลูกสาวของเมลิซาให้การด้วยอารมณ์ เธอบังหน้าไม่ให้เดเร็กเห็นและบอกศาลอย่างกล้าว่าฉันจะไม่มีวันได้แม่ของฉันคืนมา ความเสียใจของเธอสะท้อนสิ่งที่ลูกๆของเมลิซาต้องเผชิญตั้งแต่คืนนั้นลูกสองคนที่อายุน้อยกว่าของเธอโจซี่และแมตโดพูดถึงแม่ของพวกเขาด้วยความเจ็บปวดและซื่อสัตย์พวกเขาจำได้ว่าเธอเป็นหัวใจของบ้านเป็นคนที่ทำให้วันหยุดพิเศษเต้นรำกับพวกเขาในครัวและอยู่เคียงข้างเมื่อพวกเขาเจ็บปวดหรือป่วยการค้นหาเมลิซาครอบคลุมหลายหน่วยงานรวมถึง เอฟ บี ไอ ตำรวจรัฐอิลลินอยส์สำนักอำเภอกรีนเคาน์ตี้และตำรวจสัตว์ป่าแห่งสหพันธรัฐพวกเขาใช้ ห่าง สิบเอ็ด ไมล์จากรถบ้านมีเลือดเปื้อนภายในรถการตรวจพิสูจน์ในภายหลังพบว่าทั้งสี่คนในครัวดาดีนเสียชีวิตภายในไม่กี่ชั่วโมงไม่มีการปล้นอีเลนไม่ถูกข่มขืนฆาตกรใช้เวลากับเหยื่อทำความสะอาดที่เกิดเหตุจัดวางร่างกายมันน่ารณลึกและไร้เหตุผลตำรวจทำงานหนักสอบปากคำคนกว่า หนึ่งร้อย คนเพื่อนร่วมงานที่คีธเคยทะเลาะด้วยถูกเคลียร์พบกัญชาเล็กน้อยในรถบ้านแต่ตำรวจไม่คิดว่ามันสำคัญอาจถึงเป็นของฆาตกรทิ้งไว้แต่คดีนี้ก็เย็นชาในโจแอนแม่ของคีธสู้สุดใจเพื่อให้เรื่องนี้อยู่ในความสนใจ เธอรวบรวมลายเซ็นหลายพันและพยายามนำคดีไปออกในรายการโอปราห์วินฟรีแต่โปรดิวเซอร์บอกว่ามันโหดร้ายเกินไปแม้แต่ America's Most Wanted ก็ปฏิเสธในตอนแรกก่อนจะออกอากาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรแล้วในปี สองพัน คดีนี้กลับมาเมื่อฆาตกรต่อเนื่องชื่อทอมมี่ลินเซลซึ่งอายุในแดนประหารที่เท็กซัสเริ่มสารภาพว่าฆ่าคนทั่วประเทศหนึ่งในนั้นคือครอบครัวดาดีนเขาเล่าเรื่องหลายเวอร์ชันว่าเจอคีธที่ปั๊มน้ำมันสถานีรถบรรทุกหรือร้านปูนในบางครั้งบอกว่าคีธชวนเขาไปกินข้าวเย็นและเสนอเรื่องสามเศร้า หรือบางครั้งบอกเขาเห็นป้ายขายรถบ้านและฉวยโอกาสแต่ไม่มีอะไรสอดคล้องกันเซลเป็นคนที่ยอมรับผิดในคดีที่เขาไม่ได้ทำโจแอนอยากเชื่อเขาในตอนแรกเพราเธอต้องการปิดบัญชีแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเลิกเชื่อเขาเมื่อเขาได้รับโทษประหารในปี สองพันสิบสี่ นักสืบส่วนใหญ่ก็ตัดเขาออกไปพวกเขาเชื่อว่าเขาก่อคดีฆาตกรรมบางคดีแต่ไม่ใช่คดีนี้แล้วครอบครัวอะไรขึ้นกับครัวดาดีนไม่มีใครรู้ความรุนแรงดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ไม่มีใครมีปัญหากับคีธหรืออีเลนบางคนคิดว่าอาจเป็นคนเร่ร่อนหรือคนที่หมกมุ่นกับครอบครัวนี้ บางคนเชื่อว่าอาจมีคนมากกว่าหนึ่งคนเกี่ยวข้องเพราะคีธถูกฆ่าที่อื่นสิ่งที่ติดอยู่ในใจคือระดับความโหดร้ายและความเยือกเย็นของฆาตกรมันไม่เร่งรีบไม่โกลาหลแต่เย็นชาและตั้งใจครอบครัวดาดีนถูกฆ่าอย่างโหดร้ายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และหลังจากเกือบ สี่สิบ ปีเราไม่มีคำตอบว่าทำไม คิมเบอร์ลีแอนลูคัสหญิงตั้งครรภ์ถูกฆ่าอย่างโหดร้ายในแฮลิแฟกคิมเบอร์ลีแอนลูคัสเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เติบโตในแฮลิแฟกโนวาสโกเทียเธอมาจากครอบครัวที่ดีเรียนเก่งและเคยเต็มไปด้วยความหวังเธอรักกีฬาฝันอยากเป็นนางแบบแฟชั่นและถูกจดจำว่าเป็นหญิงสาวที่สดใสและมีพลังแต่ชีวิตของเธอกลับพลิกผันคิมเบอร์ติดยาเสพติดโคนและการติดยานี้พาเธอเข้าสู่ชีวิตการค้าประเวณีและอาชญากรรมเล็กน้อยช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คิมเบอร์วัย ยี่สิบห้า ปีตั้งครรภ์เจ็ดเดือนและพยายามหาทางกลับสู่เสถียรภาพ เธอบอกเพื่อนว่าเธอต้องการเลิกชีวิตบนท้องถนนและเริ่มต้นใหม่โชคร้ายเธอไม่มีโอกาสนั้นในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คิมเบอร์ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายใกล้ถนนนอร์ทและเมนแลนด์ในแฮลิแฟกซ์ระหว่าง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามนาฬิกาสามสิบนาที สามนาฬิกาสามสิบนาทีเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเมื่อ แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีตำรวจได้รับแจ้งที่ด้านหลังอาคารเลขที่ ห้าเจ็ดแปดสาม ถนนนอร์ทพวกเขาพบร่างของคิมในตรอกด้านหลังเธอถูกแทงจนเสียชีวิตคดีนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีที่รบกวนจิตใจที่สุดในแฮลิแฟกซ์และสร้างความหวาดกลัวในชุมชนโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายเดียวกับคิม เธอไม่ใช่แค่หญิงสาวที่ติดอยู่ในชีวิตอันตรายเธอเป็นแม่ที่กำลังจะเป็นที่พยายามเปลี่ยนอนาคตแต่สื่อส่วนมากมุ่งเน้นไปที่ประวัติอาชญากรรมของเธอมากกว่าความเป็นมนุษย์ความฝันความสำเร็จในอดีตและผู้คนเกือบสามร้อยคนที่มาร่วมงานศพของเธอที่โบสถ์แบปติสต์ในถนนที่ตอนนี้ชื่อเป็นนอราเบอร์นาร์ดถูกมองข้ามมีสัญญาณเตือนก่อนการตายของเธอตามที่ป้าของเธอชื่อทูนิฟลินบอกคิมเบอร์ได้รับคำเตือนว่ามีผู้ชายสามคนกำลังตามหาเธอและตั้งใจจะทำร้ายเธอ การฆ่าของอาเธอในภายหลังถูกสงสัยว่าเชื่อมโยงกับการฆ่าผู้ค้ากับฆ่าผู้ค้าประเวณีอีกคนชื่อเบรนดาเวซึ่งถูกพบเสียชีวิตในดาร์ตเมาในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในปี สองพัน ปีหลังการฆาตกรรมตำรวจแฮลิแฟกซ์เผยว่ามีทั้งโปรไฟล์ ดี เอ็น เอ และผู้ต้องสงสัยแต่ทั้งสองไม่ตรงกันปีเดียวกันนั้นพวกเขาสอบปากคำฆาตกรต่อเนื่องชื่อไมเคิลเวนแมคเกรซึ่งอ้างว่าได้ฆ่าคน สิบหก คนทั่วแคนาดาและสหรัฐรวมถึงผู้ค้าประเวณีในแฮลิแฟกซ์แต่เขาไม่จำชื่อหรือวันที่ได้และไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงกับคิม คดีนี้ถูกเพิ่มในโครงการรางวัลสำหรับคดีใหญ่ที่ยังไม่คลายของโนวาสโกเทียซึ่งเสนอรางวัลสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุมและการตัดสินคิมเบอร์ลูคัสถูกฆ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า คดีของเธอยังคงเป็นปริศนา เมลิซาแอนทรัมปีแม่ที่หายตัวหลังจากไปพบแฟนที่ใช้ความรุนแรงเมลิซาแอนทรัมปีเกิดวันที่ สิบสาม ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมื่ออายุ สามสิบเจ็ด ปีเธอเป็นแม่ที่ทุ่มเทให้กับลูกสามคนที่เป็นโลกทั้งใบของเธอ เธออาศัยอยู่ในโมนานารัฐวิสคอนซินและพยายามสร้างชีวิตใหม่แต่ในคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เมลซาหายตัวไปอย่างไร้รอยในคืนวันอังคารนั้นเมลิซาออกจากงานในมอนโรรัฐวิสคอนซินประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและเดินทางประมาณ สี่สิบ ไมล์ด้วยรถเช่าไปที่แชนนอนรัฐอิลลินอยส์ปลายทางคือบ้านของแฟนหนุ่มวัย สามสิบห้า ปีชื่อเดเร็ก แฮมเมอร์ เธอถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่บ้านของแม่ของเดเร็กในแชนนอนมีพยานเห็นเธออยู่ที่นั่นในคืนนั้นตามที่พี่สาวของเมลิซาบอกเดเร็กและเมลิซาออกไปด้วยกันประมาณเที่ยงคืนหรือหลังจากนั้นเล็กน้อยแต่เดเร็กกลับมาคนเดียวระหว่าง สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเมลิซาไม่ถูกพบหรือได้ยินข่าวคราวอีกเลยการหายตัวไปอย่างกระทันหันของเธอสร้างความตื่นตระหนกเกือบจะทันทีเมื่อเมลิซาไม่มาทำงานในเช้าวันถัดมาครอบครัวของเธอแจ้งความคนหายหนึ่งกว่าสัปดาห์ต่อมาในวันที่ เก้า พฤศจิกายนรถเช่าของ ถูกพบถูกทิ้งไว้ที่สี่แยกถนนเวสต์เพนซิตี้และเซาโบนตันในชนบทฟรีพอร์ตรัฐอิลลินอยส์ห่างจากจุดที่เธอถูกเห็นครั้งสุดท้ายประมาณ สิบหก ไมล์รถอยู่ในสภาพใช้งานได้ภายในมีโทรศัพท์กุญแจกระเป๋าเงินและของใช้ส่วนตัวอื่นๆตำรวจเชื่อว่าตำแหน่งของรถอาจถูกเลือกเพื่อหลอกล่อวงการสืบสวนในวันและสัปดาห์ต่อมารูปแบบการถูกทำร้ายอย่างน่ากลัวเริ่มปรากฏเมลิซาเคยเล่าให้เพื่อนสนิทว่าเธอกลัวเดเร็กและลังเลที่จะไปหาเขาในคืนนั้นเพียงหนึ่งเดือนก่อนหน้าลูกชายตัวน้อยของเต้าบอกครูว่าเดเร็กตีแม่ของและเคย และในช่วงเวลาเดียวกันเดเร็กถูกจับในกรีนเคาน์ตี้รัฐวิสคอนซินข้อหาความรุนแรงในครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับเมลิซาทั้งเมลิซากับซานและเดเร็กถูกจับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากการค้นหาด้วยหมายค้นโดยสำนักงานนายอำเภอกรีนหน่วยปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานอื่นๆการค้นพบนำไปสู่การยึดยาเสพติดและอาวุธปืนทั้งสองถูกตั้งข้อหาหลายกระทงเดเร็กเผชิญข้อหาความประพฤติไม่เรียบร้อยการทำร้ายร่างกายการละเลยเด็กการครอบครองยาเสพติดและการเป็นอาชญากรครอบครองอาวุธเมลิซาถูกตั้งข้อหาการละเลยเด็กการครอบครองกัญชา และครอบครองอุปกรณ์ยาเสพติดเธอได้รับการปล่อยตัวเพื่อรอการขึ้นศาลซึ่งกำหนดไว้วันหลังจากเธอหายตัวไปบันทึกจากระบบศาลวินิจฉัยของวิสคอนซินแสดงว่าเมลิชามีการปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด และทนายความสาธารณะได้รับการแต่งตั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมวันรุ่งขึ้นหลังจากเธอหายไปบางคนคาดว่าเวลาเกี่ยวข้อองอาจว่าเมลิซาอาจหนีเพื่อเลี่ยงการดำเนินคดีแต่ครอบครัวของเธอปฏิเสธอย่างหนักแน่นชี้ว่าเธอกำลังให้ความร่วมมือกับตำรวจและรู้สึกถึงอันตรายจากเดเร็กประวัติอาชญากรรมของเขาเพิ่มความสงสัยในปี สองพันสิบห้า เขาได้รับทัณฑ์บนจากเรือนจำไฮเดเซอร์สเตทในเนวาดาหลังจากถูกตัดสินในข้อหาทำร้ายโดยการบีบคอและครอบครองวัตถุระเบิดเขายังถูกตั้งข้อหาลักพาตัวการละเมิดอาวุธปืนในอิลลินอยส์และความรุนแรงในครอบครัวแม้จะมีข้อกล่าวร้ายแรงและประวัติรุนแรงเดเร็กไม่เคยถูกตั้งชื่อเป็นผู้ต้องสงสัยหรือบุคคลที่น่าสนใจในคดีการหายตัวไปของเมลิซาในปี สองพันยี่สิบสาม แฮมเมอร์ถูกตัดสินจำคุก ห้า ปีในข้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องจากคดีความรุนแรงในครอบครัวและยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับเมลิซาระหว่างการตัดสินเดเลนาลูกสาวของเมลิซาให้การด้วยอารมณ์ เธอบังหน้าไม่ให้เดเร็กเห็นและบอกศาลอย่างกล้าว่าฉันจะไม่มีวันได้แม่ของฉันคืนมาความเสียใจของเธอสะท้อนสิ่งที่ลูกๆของเมลิซาต้องเผชิญตั้งแต่คืนนั้นลูกสองคนที่อายุน้อยกว่าของเธอโจซี่และแมตต์โดพูดถึงแม่ของพวกเขาด้วยความเจ็บปวดและซื่อสัตย์พวกเขาจำได้ว่าเธอเป็นหัวใจของบ้านเป็นคนที่ทำให้วันหยุดพิเศษเต้นรำกับพวกเขาในครัวและอยู่เคียงข้างเมื่อพวกเขาเจ็บปวดหรือป่วยการค้นหาเมลิซาครอบคลุมหลายหน่วยงานรวมถึง เอฟ บี ไอ ตำรวจรัฐอิลลินอยส์สำนักอำเภอกรีนเคาน์ตี้และตำรวจสัตว์ป่าแห่งสหพันธรัฐ พวกเขาใช้เฮลิคอปเตอร์สุนัขตำรวจโซนาโดรนและทีมภาคพื้นดินเพื่อค้นหาลำธารไร่ข้าวโพดคูน้ำสะพานและป่าในและรอบๆแชนนอนและฟรีพอร์ตแม้จะพยายามอย่างมากแต่ก็ไม่พบร่องรอยของเมลิซาเดนิสแฮมเมอร์แม่ของเดเร็กเพิ่มความสงสัยโดยถูกกล่าวหาว่าเปลี่ยนคำพูดหลายครั้งรวมถึงขณะให้การภายใต้คำสาบานผู้ที่ใกล้ชิดกับคดีตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของเธอและว่าเธออาจปกปิดข้อมูลสำคัญเพิ่มความสับสนเมื่อเดเร็กถูกจับอีกครั้งหน้าเพจส่วนตัวชื่อ Green Country Scanner แชร์ข้อมูลการจองออนไลน์ บางคนเข้าใจผิดว่าสำนักอำเภอโศกเพื่อทำให้เดเร็กอับอายแต่จริงๆแล้วเป็นเพียงรายงานมาตรฐานครอบครัวและผู้สนับสนุนของเมลิซาขอให้สาธารณชนมุ่งเน้นที่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ข่าวลือและหยุดเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่เบี่ยงเบนความสนใจจากการสืบสวนเมลิซาถูกอธิบายว่าสูง ห้าฟุต สิบ นิ้วน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปอนด์มีผมสีบลอนด์สตรอเบอร์ตาสีฟ้าและรอยสักหลายแห่งบนหน้าอกแขนและขาเธอมีรอยสักเต็มแขนขวาขยายไปถึงหน้าอกรอยสักที่ขาซ้ายรอยสักที่นิ้วกลางขวาด้านในและที่ข้อเท้าขวาเมลิซายังมีเครื่องประดับเจาะใบหน้าหลายชิ้น เธอถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในชุดเสื้อแขนยาวสีดำยี่ห้อไมเคิลคอสเสื้อกั๊กสีดำเลกกิ้งสีดำและรองเท้าบูทสไตล์สีขาวแวววาวเมลิซาทรัมปี้หายตัวไปในคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด และจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เธอยังคงหายตัวไปและคดีของเธอยังคงเป็นปริศนาอย่างเป็นทางการ เทอรี่มารีฮาวเวล แม่สาวถูกฆ่าและเผาในชนบทเคนทักกีเทอรี่มารีฮาวเวลเกิดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เมื่ออายุ ยี่สิบสี่ ปีเธออาศัยอยู่ในโอเวนสโบ เคนทักกี้และเป็นที่รู้จักในฐานะแม่ที่รักลูกชายวัยสี่ปีชื่อเคนนี่สำหรับเทอรี่ค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เริ่มต้นด้วยการออกไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างไม่เป็นทางการแต่กลายเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่หลอกหลอนที่สุดในประวัติศาสตร์เดวิสเคาน์ตี้เทอรี่ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมขณะออกจากบาร์และร้านอาหารชื่อ Hasty Tasty บนถนนอีสต์ ซี ที เอช สายกับเพื่อนชื่อจานิตฮาสตี้พยานบอกว่าผู้หญิงสองคนออกไปกับผู้ชายที่ไม่รู้จักขับรถยนต์ฟอร์ดสีฟ้าอ่อนรุ่นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นรถสองประตูไฟกลมเกียร์อัตโนมัติคนขับเป็นชายผิวขาวรูปร่างผอมผมน้ำตาลสูงประมาณ ห้าฟุตสิบ นิ้วผู้ชายคนนี้บอกว่าจะพาพวกเธอกลับบ้านแต่แทนที่จะไปยังย่านบ้านเขากลับขับรถไปทางตะวันออกสู่เขตชนบทของเดวิสเคาน์ตี้จานิตเริ่มกังวลเมื่อรถขวบเข้าสู่ทางหลวง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และถนนรีดเธอกระโดดลงจากรถด้วยความกลัวและเดินกลับบ้านเธอไม่เคยเห็นเธออีกเลยวันเดียวกันนั้นประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา นักดับเพลิงอาสาสมัครเห็นควันจากบ้านร้างบนถนนแลนอมใกล้เมืองนอตวิลเมื่อเขาเข้าใกล้เขาเห็นสิ่งที่เหมือนร่างมนุษย์ภายในแต่ไม่สามารถเข้าไปได้เมื่อนักดับเพลิงมาถึงและดับไฟพวกเขาพบร่างที่ไม่เกรียมและเปลือยของหญิงสาวใต้กองเศษขยะที่ถูกจัดวางอย่างจงใจเธอไม่มีบาดแผลแทงและต่อมากำหนดว่าเธอเสียชีวิตก่อนไฟไม่น่าจะจากการรัดคอแต่เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาระหว่างการนี้ของจานิตและไฟไม่ยังคงเป็นปริศนาผู้หญิงคนนั้นถูกฝังในฐานะเจนโดเอวาเมอร์เวิร์ดแทมแม่ของเทรี ได้แจ้งความคนหายแล้วเมื่อข่าวไฟไหม้ออกอากาศในข่าวเย็นเมื่อเธอเห็นภาพร่างถูกหามออกจากบ้านร้างเธอรู้สึกแน่ใจว่าต้องเป็นลูกสาวของเธอวันต่อมาเทรี่ถูกระบุตัวผ่านบันทึกทันตกรรมและเสื้อที่พบใกล้เคียงช็อกกว่านั้นร่างของเธอถูกฝังไปแล้วก่อนที่ครอบครัวจะได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการคดีของเทรีทำให้เกิดคำถามทันทีทำไมเธอถูกฝังเร็วขนาดนั้นใครจ่ายค่าจัดงานศพและทำไมตัวอย่างชันสูตรและรูปถ่ายไม่ถูกเก็บรักษาการสืบสวนที่ถูกจำกัดด้วยเทคโนโลยีในยุคนั้นยิ่งหยุดชะงักด้วยความผิดพลาดร้ายแรงเหล่านี้ แม้เวลาจะผ่านไปครอบครัวของเธอไม่เคยยอมแพ้แม่ของเธอเอวากลายเป็นนักเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งจนกระทั่งเสียชีวิตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บทบาทนั้นถูกสานต่อโดยเพนนีโทมัสแม่ของหลานเทรี่ซึ่งจัดการหน้า Facebook ชื่อ Justice Terry House Owensboro Kentucky เพนนีค้นพบความเชื่อมโยงและชื่อที่ถูกละเลยมานานรวมถึงชายท้องถิ่นชื่อฟิลิปเพนซึ่งมีรถที่ตรงกับคำอธิบายของผู้ต้องสงสัยและอาศัยอยู่ห่างจากจุดที่พบร่างเทรี่เพียงไม่กี่นาที ชาวบ้านหลายคนบอกเพนนีว่าเพนมีประวัติอาชญากรรมย้อนไปถึงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และบางคนอ้างว่าเห็นเขาที่เฮสตีเทสตีในคืนนั้นบางคนบอกว่าเขาเชื่อมโยงกับคนในหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และมีคนหนึ่งอ้างว่าเคยไปที่บ้านร้างกับเขาแม้ข้อมูลนี้จะเป็นเพียงสถานการณ์ แต่ก็เพิ่มความเร่งด่วนให้คำถามว่าทำไมเขาไม่ถูกสืบสวนเพิ่มเติมบ้านที่พบเทอรี่เป็นสถานที่จัดปาร์ตี้ที่รู้จักกันดี และของใช้หลายชิ้นของเธอถูกพบกระจัดกระจายใกล้เคียง กระเป๋าของเธออยู่ตามถนนเคนทักกี หนึ่งสามแปดเก้า เสื้อของเธอห่างจากร่าง หนึ่งร้อย หลาพบกระป๋องเบียร์แต่ไม่มี ดี เอ็น เอ ที่ใช้ได้คดีของเทอรี่ถูกเปิดใหม่ในปี สองพันสิบ โดยนักสืบใหม่ เพีย ซึ่งสัมภาษณ์พยานและผู้ตอบสนองแรกอีกครั้งและค้นพบรายละเอียดที่ไม่เคยบันทึกอย่างเป็นทางการแต่แม้จะมีความพยายามใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม รวมถึงการฝึกอบรมคดีเย็นและการประชาสัมพันธ์จากนายอำเภอแบรดยังแมนการทดสอบนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ถูกขัดขวางด้วยสภาพหลักฐานที่ย่ำแย่และบันทึกที่หายไปผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการตรวจร่างกายของเธอจะไม่ให้ผลใหม่และไม่มีภาพถ่ายที่เกิดเหตุหลงเหลือคำถามสำคัญยังคงไร้คำตอบใครคือชายที่ขับฟอร์ดสีฟ้านั้นทำไมเทรี่ถูกฝังเร็วขนาดนั้นและโดยใครเกิดอะไรขึ้นในชั่วโมงหลังเธอหายไป และมีกี่คนที่รู้ความจริงแต่เงียบไว้เจ้าหน้าที่ยังเชื่อว่ามีคนรู้ความจริงและแม้เวลาจะผ่านไปนานก็ยังไม่สายเกินไปที่จะออกมาให้ข้อมูลเทรี่ถูกฆ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา หวังว่านี่จะตรงตามที่คุณต้องการ หากมีจุดใดที่ต้องการปรับปรุงหรือเพิ่มเติมเช่นระดับความเป็นทางการของภาษาหรือรายละเอียดอื่นๆโปรดแจ้งมาเลยครับ